สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่นไบนะครับในตำแหน่ง carry ไม่ได้แค่ใน carry ดิตำแหน่ง offlane ก็มั่วแล้วนะครับผม โอเคเกมนี้ผมชวนเล่นกับ เออเรียวมะนะครับโอเคน่าจะไม่มีปัญหาอะไรระยะ ระยะก็พอๆกันผมไกลกว่านิดนึงแต่ว่าเรียวมะมันแรงกว่าผมอะเกินไปปะ อุ้ย โอ้โห เผชิญหน้าโอ้โหดีดตัวหนีไปแล้ว โอเคบนเป็นไงบ้างจะล่วงเอานะ ก็ค่อยๆเล่นก่อนครับ มันแรงกว่าผมอะเกินไปปะ ก็ไบต้นเกมก็ค่อนข้างกระโปกนะครับผมก็ฟาร์มไปก่อนเนาะเรียบร้อยล่วง โอเคแดงยังอยู่ เฮ้ยมันตีมังกรเล็กปะวะ ใช่ผมก็ไม่ได้ไปดูนะ ตายนะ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  เชี่ยขอสักทีก็หมั่นเขี้ยว ผมว่ามันฟิกมาแทงผมแน่เลย ชัดเจน แต่ว่ามันเสียฟิกนะผมผมไม่ตายนะครับ โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆเล่นก่อนเนาะ ฟาร์มไปก่อนบนน่าจะโดนหนักอยู่ ฝั่งตรงข้ามมีอเลสเตอร์เป็นซีซีนะตัวจับนะครับผม ถ้าอเลสเตอร์ไม่ได้จับผมเนี่ยสบายเลยนะเรียบร้อยหัวทิ่ม หัวทิ่มเลยสามตัวข้างบนนะครับ ฝั่งตรงข้ามซีซีมีเมจตัวเดียว หมิงไม่น่ามีปัญหาอะไรถ้าผม ถ้าผมมีของหมิงไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ โอเคเรือม้ายังติดเว็บล่างอยู่นะ บนโลนะครับผมเหมือนตู้เลนจะอยู่อยู่อยู่อะไร ภูมินี้หรือเปล่า ใช่ไหมเนี่ย เอ้าคิดไปเองนะครับ <laughs> อะไรของผมวะ เมจเราติดบนนะเคลียร์กลางให้ จะได้เล่นบนต่อเนื่อง เอ่อ เคลียร์เดี๋ยวมาลงล่างละ เล่นใบไม่ต้องรีบนะฟาร์มไปก่อนรอสักสองสามชิ้นเนี่ยกำลังดี เดี๋ยวผมเคลียร์คลิปก่อน แทงปะ ว่าแล้วต้องแทง ตายเรียบร้อยเหงาเลย โอ้แต่ดีนะคีผมออกก็สองสามทีไม่งั้นเอาไม่ได้นะเนี่ย อ่าบนเป็นไงบ้างมีหน้าตายแต่คิวเลนได้มาคิวหนึ่ง วิจะเอาเหรอเพื่อนใจเย็นนะ ดูดูไว้ก่อนก็ได้ ได้ปะ เอาได้ด้วยเอาสวยเลยอย่างงี้ เอ่อเรียวมะอยู่กลางนะครับมันน่าจะเจอผมมันเนี่ย อ๋อมันน่าจะอ้อมอ้อมไปดูละ ฟาร์มไปนะ timing เราดีอยู่นะตอนนี้ โอเคได้หมิงมาตัวหนึ่ง แดงไม่อยู่ ตัวเลนเข้าแดง จะเวทไหม ยังไง ลงล่างนิดนึงนะ ตามผมสองพันสอง ฟาร์มตัวเล็กไปด้วย แต่ว่าป่าฝั่งของข้ามไม่มาเอา dark เลยนะ ผมว่าเอา dark ได้นะเนี่ย เรียวมะหายไม่รู้ไปไหน อยู่ล่างปะ ไม่อยู่เลย อ๋อเข้ากลางไปละ อันนี้ผมเคลียร์ creep ล่างก่อน เพราะว่ามันไม่น่าตีกลาง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อื้อหือ โอ้ยเว็บกลางก็เกือบแตกเหมือนกันนะ ulti ไปแล้วด้วย ยังไง ulti ไปแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยังอยู่พุ่มหน้า โดนอยู่ กลางสองตอนนี้ เขาจะเรียกกับผมวะ โอ้ย แล้วผมเสียฟิกด้วยไงประเด็น ไม่ตายว่ะ โอ้โห เร็วมา เอ้ย มากับดวงจริงๆนะ วันนี้ผมเอาออฟมากันตายเลยนะ อุ้ยแต่บนได้อยู่ เรียบร้อย ล่วง จริงๆก็อยากไปเติมเพื่อนนะ แต่กลัวป้อมแตก เร็วมามันเข้ากลางไปละ บักห่ำเอ้ย เลนกลางผม ยูเอะอยู่ยาวนะนี่ ยูเอะอยู่ยาว มันก็ยังมาสะกิดนะ ขอมานาเลยกัน ไม่แต่ล่างก็จะแตกอยู่นะผมว่า โอเคค่อยๆเล่นก่อน ไปไปไปรับเร็วมานิดนึง เร็วมาใช้ skill หนึ่งกับ skill สองนี่ผมเข้าเลยนะ ถือว่าภาษีดีอยู่ สลับเลยไหมล่ะ สลับได้นะ เล่นปะ อ่าไม่มีใครมาเลย <laughs> อุตส่าห์ได้มาตัวนึงเสียดายจัดช็อตนี้ โอ้โห เหงาอีกแล้ว ออกอะไรดีดาบถึกไหม ไม่รู้เดี๋ยวลองออกดาบถึกมาก่อนเนาะ เอ้า เกือบล่วง โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปบนนิดนึง ถ้าเลสเตอร์จับเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรนะ ถ้าผมมีของเนี่ยน่าจะได้หมดทุกตัวนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนาะ คือถ้าได้ไหลก็วงแตกอะบอกเลยไบร์ทอะตอนมีของอะแม่งแรงมากนะ ตอนนี้ตังค์ผมห้าพันเลยเหรอ แต่คิวเลนก็น่าจะเล่นได้แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไม่เห็นผม แต่เดี๋ยวมาอ้อมอ่ะ โหแล้วเดี๋ยวมา skin สวยจัด กี่ตัวตรงกลางวะนะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ให้มันจับให้มันจับมีหน้าโอเคเลย ถ้ามันจับมีหน้าปุ๊บผมเข้าเลยนะเพราะฝั่งข้ามไม่มีตัวซีซีแน่นๆเลย โอเคเดี๋ยวกลับเลนบนนิดนึงโอเคเอลสูไปบนก็ไม่เป็นไร เอลสูไปบนเดี๋ยวเรารับล่างให้
สวย
หญิงเห็นแล้วปะ โอเคต่อไปผมขึ้นเป็นดาบแดงเลยเนาะ อ๋อมีหน้ามีหน้าเอาหน่อย เอาหน่อยมีหน้าเอาหน่อยสวยครับผมรวบสวยมากช็อตเมื่อกี้นี้วงแตกเลยผมพร้อมยัดนะ ก็รู้อยู่แล้วว่าต้องโดนต้องโดนรวบสวยๆผมก็เข้าเลยช็อตเมื่อกี้นี้ แต่อาจจะยังจบไม่ได้นะอุ้ยอุ้ยเพื่อนจะตาย แต่ได้ป้อมอยู่คุ้มนะ เกิดทันนะครับ เกิดสามสี่ตัวพอดีเลย อยากได้อย่างอย่างเมื่อกี้อีกอะ มีหน้าทำให้ผมได้ปะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเล่นรอเล่นเลยนะ แต่ยูเอะโป๊กแม่นอยู่นะครับ โอ้ยเจ็บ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 ค่อยๆเล่นก่อน โอ้ยเมื่อกี้แม่งวงแตกอะแล้วมีหน้าแม่งแบบสุดๆอ้าวแล้วป่าผมเป็นอะไรอะ ตกใจนึกว่าหลุด ดึงเอาจริงดึงให้เขาออกมาก่อนก็ได้นะ เพราะไงผมเลดเกมก็ดุอยู่แล้วนะเกมนี้คอมผมเล่นโอเคอยู่ ถือว่าเกมนี้หยิบมาถูกเกมอยู่นะ
รวมตัว
อืม รอมีหน้ารวบ ไม่รู้มีหน้ามีฟิกหรือยัง โอเคมีหน้ามีฟิกแล้ว รวบมาหนึ่ง สวย อ้าวสามตัวเลยคมคม โอ้แล้วผมแรงสะบัดเลยนะ เรียบร้อยเหลือใครวะนะ เอาเลสเตอร์เลสจาย โอ้โหไม่ตายวะอยู่ในป้อมไอ้เหลือจะเชื่อ เรียบร้อย โอเคครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับไบร์ทนะครับในตำแหน่ง offlane นะเพื่อนๆก็ฝั่งตรงข้ามก็ซีซีไม่มีนะ แล้วก็ถ้าไบร์ทเกิดนี้ก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับตัวชงนีมิน่านี่ต้องยกนิ้วให้เลยนะครับผม เล่นแม่งแบบดีจัดๆเลยเนาะ และช็อตเสี่ยงด้วยนะมีน่าแต่ก็เล่นเล่นได้อยู่นะครับโอเคครับผมประมาณนี้เนาะ โอเคถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย